พ่อแม่บางคนบอกว่าเด็กแต่ละคนอ่ะไม่เหมือนกันโตมาก็คือแบบไทยไหนไทยนั้นไปเลยแต่ละคนอ่ะมันมี
อืม มีมีไทป์ของมันอยู่แล้วตั้งแต่เกิด
เออ ใช่ประมาณนั้น
อ๋อ ไม่ใช่ จริงๆแล้วอ่ะ เวลาเราเลี้ยงเราจะรู้เลยว่ามันมาจากเรานั่นแหละ
ใช่ใช่อันเนี้ยมันคือสิ่งที่สะท้อนกลับมาทั้งหมดการเลี้ยงดูมันก็มีส่วนทำให้เขา
ทำให้เขาเป็นแบบนี้
เออใช่
กลับไปที่เรื่องนี้ เมื่อไหร่ที่เขาสมองเขาพร้อมอ่ะ เขาเรียนรู้แล้วมันมันมันจำได้อ่ะ
อืม
มันจะสนุก เหมือนมึงเรียนแล้วมึงชอบวิชาเนี้ย มึงทำได้ครั้งหนึ่ง มึงก็อยากทำได้ครั้งที่สอง
อ่า
มึงก็อยากไปบทต่อไป มึงก็อยากอ่านต่อ สมองเขาพร้อม เพราะอารมณ์เขาได้ เวลาที่เรารีมายความรู้สึกให้เขาอ่ะเกิดอะไรขึ้นนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้รีมายบ่อยนะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
อืม
มันจะเด้งไปใช้สมองของการจดจำ ความจำดึงกลับมาใช้มันจะดีขึ้น เพราะว่าอะไรการที่เราถามว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้นี้หกล้มเป็นยังไง
อืม อ่า
ตอนที่หนูวิ่งมาหัวเลยกระแทกใช่ไหมลูก เพราะหนูไม่ทันเห็นอันนี้ใช่ไหม เสียงเข้าไปภาษาทำให้เห็นภาพ เราพูดภาษาไทย
อืม
ดังนั้นถ้ามึงด่าภาษาเกาหลี กูไม่ตีภาพอะไรเลยนะ
เฉยเลย
เพราะกูไม่โกรธไม่เจ็บไม่อะไร เพราะกูไม่เข้าใจภาษาแต่ภาษาที่มึงกำลังพูดกับลูกคือภาษาเดียวกันกับเขาที่เขากำลังได้ภาษาไทย
ไม่รู้เรื่อง อ่า อืม
ดังนั้นเวลาที่เราพูดภาษาไทยเข้าไป เกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้ เมื่อกี้เกิดอะไร หกล้มเจ็บตรงนี้เลย เขียวเขียวเลยเท้าบวมเลย
อืม
อะไรพวกนี้มันจะเป็นภาพขึ้นมาตรงนี้ ดังนั้นสมองจดจำมันจะได้เอามาใช้แหละตอนนี้เวลาที่เขาใช้สมองเก่งๆ นิวรอนของเขาหรือเส้นประสาทของเขาแอ็กซอนทุกนู่นนี่นั่นมันเชื่อมกันเต็มเลย แผ่เต็มไปหมด
ฝึกใช้สมองอ่ะ
ดังนั้น สมองมันเหมือนถนนแล้วกันเนาะ ปื๊ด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 ถึงอ่ะ
อันอันอันนี้รู้สึกว่าสโนสโนรู้สึกว่าเหมือนประมาณว่าช็อตที่เราแบบ
มันก็จะสนุกในการเรียนรู้
remind เขาอะมันทำให้เขาได้ใช้สมองเรื่อยๆเรื่อยๆมันเหมือน
อืม
ที่ไปฝึกงานที่ไหนอะงานมันก็คือการแบบเริ่มใหม่ แล้วก็ทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำอันนี้มันก็คือเหมือนฝึกเขาใช้สมองในการ remind
อืม อืม พอทำซ้ำเกิดการคุ้นชินและชำนาญเวลามึงแปรงฟันหรือมึงทำอะไรสักอย่างหนึ่งมึงก็เกิดคุ้นชิน
ชำนาญ อืมอ่า ไม่ต้องคิด
มันก็ไม่ต้องคิด
ปื๊ดปื๊ดปื๊ดจึ๊ดจึ๊ด
มันหยิบแปรงปุ๊บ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 ได้เลยถูกไหมล่ะ
อ่า อ่า
ดังนั้นเวลาสมองมันคุ้นชินกับการทำงานและใช้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วอ่ะ
อืม
เวลามันจะจดจำอะไร มันก็ไม่ต้องคิด อยากรู้ก็พร้อมเปิดอะไรได้เลย เพราะสมองมันทำงานเป็นอัตโนมัติไปแล้วบทสรุปของการที่เขาจะเป็นอะไรอ่ะ
อ่า มันอัตโนมัติอ่า
มันเกิดจากสภาพแวดล้อมและการเลี้ยงดู
อืม
เราจะบอกว่าเฮ้ยลูกเราเกิดมาแล้วชอบเรียนเลย ชอบเรียนรู้เลย มันไม่ใช่อ่ะ
อืม
สำหรับใครที่ติดตามนิกกี้มาแล้วก็ชอบแนวทางการเลี้ยงลูก ถ้าอยากได้จิตวิทยาการสื่อสารและการสร้างวินัยเชิงบวกรวมถึงการสร้าง อี เอฟ ที่ดีให้กับลูกด้วยเนี่ย แล้วชอบแนวทางการเลี้ยง แนวทางการสอนของนิกกี้นะคะ ก็สามารถที่จะสมัครเรียนหลักสูตรของนิกกี้ได้นะคะ ในการเรียนเป็นการเรียนออนไลน์ หรือถ้าใครที่จะอยากปรึกษาเป็นรายชั่วโมง สามารถทักมาปรึกษากับนิกกี้โดยตรงได้เลย เพื่อที่จะเฉพาะเจาะจงกับลูกเรากับบ้านเราเลยว่าวิถีของลูกเราเป็นแบบนี้ เราจะรับมือกับเขายังไง ในเชิงจิตวิทยาต้องเห็นอะไรบ้าง ถ้าไม่อยากพลาดก็ทักเข้ามาปรึกษาหรือลงคอร์สเรียนได้เลยนะคะ สมัครได้ที่ไหน สมัครได้ที่ ไลน์ แอดของนิกกี้หรือ ไลน์ แอดของตัวแทนของนิกกี้ได้ทั่วประเทศเลยค่ะ